เอาไฮไลท์กันไปดูก่อนก็พอนะฮะ เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ <coughs> เจ็บคอนะฮะ ให้มันฮัลโหลครับเป็นฝ่ายเราซึ่งโดน first ได้แต่ความปีไปช่วยฮะผมเป็นแฟนทอม นะฮะอ้าวไฮไลท์ผมครับดู อือหือหนีแป๊บ หนีเลย อ่าไฮไลท์มีครับ จะหาก้ามาง่ายอ้ว เขาจะหนีพ้นหรือไม่ แต่ที่แน่ คือมันไม่ใช่ต่อ <laughs> นะครับดูครับ วิญญาณผมยังอยู่นะฮะวิญญาณผมอยู่นี่เออ นะฮะดูครับดูครับ ครับดูครับวิญญาณยังอยู่วิญญาณยังอยู่ โอ้โห sniper โหดเกินแช่ตีกับร่างปลอม นะครับ อะไรใครจะหนีเมื่อกี้เห็นอยู่ล็อกไว้เพื่อนขอบใจมากปับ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  แต่อดได้แลมเป็ดอ่ะอืมมันไม่ค่อยได้ปฏิปต่อกันเท่าไหร่ เฮ้ยเพื่อนกำลังจะตาย ไปช่วยจับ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  อุ๊ยโดนยิงชโลโดนยิงสโลเฮ้ยอยากมีเรื่องเหรอครับ sniper ปับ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  นะฮะจากวันนี้ นะครับ ไม่บ่อยนักเลยที่ผมจะเกิด และมีไฮไลท์เยอะขนาดนี้ นะครับจังหวะนี้ไหนจะลาดไงคนนี้จะลาดครับ <laughs> คนอ่าส่วนนี้ก็เข้าไปในคลิปฮะ นะฮะทำให้เราไม่เห็นส่วนนี้ก็ออกมาตายฮะ นะ จังหวะนี้ นะ นะฮะตอนนี้ครับกำลังจะจบเกมกันแล้วนะ <coughs> นะฮะ อ่าฮะไม่ได้เล่นนะฮะจังหวะนี้แต่เราดูมาดูไฮไลท์กันนะฮะ และเกมกำลังจะจบในอีกสักครู่ครับตูมเรียบร้อยฮะ เกมกำลังจะจบนะฮะจังหวะนี้เรียบร้อย นะฮะไฮไลท์ก็มีแค่นี้นะฮะ ส่วนใหญ่เป็นไฮไลท์ของผมนั่นเองนะ นะส่วนนี้เอาไฮไลท์ไปดูก่อนช่วงนี้คงไม่ได้ลงคลิปนะฮะสวัสดีครับ